สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับผม คลิปนี้เป็นแนวแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ อย่าลืมครับ ฝากพักไอ้ฝากทักทายบ้านพี่เมืองน้องครับ สปป.ลาวครับ สบายดี ลาวพัฒนารอบที่แล้วไม่ว่าคุณจะเล่นลาวพัฒนาสี่ตัวหรือหกตัวมาหมดนะครับ สี่แปดก็เจาะชุด บางพบเพราะบางท่าน เพราะบางเว็บ ออกผลฮะเอาหกตัวใช่ไหมใช่บางเว็บก็เอาสี่ตัว สองสำหรับของผมสามารถเอาไปเล่นได้ทั้งสี่ตัวและสองตัวนะครับ รอบที่แล้วก็เน้นๆไปครับ สี่ห้าห้าสี่ ครับลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับ ฟังเสร็จทั้งหมดถ้าชอบตามแล้วกันครับถ้าไม่ชอบผ่านครับ ชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามกด subscribe ไว้เด้อ วันนี้ เมื่อวานออก ห้าห้าหกสี่ห้า ประหยัดตัวเลขมากสี่ห้าหก ห้าน่าจะยังอยู่ครับ จากสถิติของมันอยู่นะห้าน่าจะยังอยู่นะครับ โอเคเอาชุดวินไปก่อนครับ หนึ่งห้า หกเจ็ดแปดครับ รอบที่แล้วผมตัดแม่นไหมรอบที่แล้วผมผมตัดหกไป <laughs> รอบนี้ตัดเก้า <laughs> ไม่รู้ใครลองเอาเลขตัดผมนะผมตัดแม่นมาสี่รอบแล้วครับเอาง่ายๆผมตัดแม่นมาสี่รอบ สามรอบสี่รอบแล้วเออสามรอบใช่ ตัดห้า ตัดห้าตัดหก เออ แม่นจริงๆ ครับก็ผมก็จะเอาชุดเนี้ย ชุดวินเนี้ยที่สิบหางผมจะตัดให้เหลือที่ผมชอบอยู่แค่ประมาณ สี่ถึงห้า หางครับและผมจะเน้นให้ สองถึงสาม หางแล้วกันนะครับ สำหรับท่านไหนชอบเล่นชุดวินสามารถเอาไปเล่นได้ทั้งสอง ลาวสี่ตัวและลาวพัฒนาไอ้ลาวพัฒนาสี่ตัวและหกตัวนะครับ วิ่งรูดห้าครับ วิ่งรูดห้า หนึ่งห้า รอบที่แล้วรอบที่แล้วพี่น้องบนล่างโอกาสพี่น้องบนล่างมาไหมเป็นไปได้นะครับ โอกาสมาเป็นไปได้เลย นะครับ หนึ่งห้า เจ็ดห้า แปดห้า หนึ่งหกแล้วก็ เจ็ดหกครับ ร้อยมัดแปดครับ ร้อยมัดแปด ชอบชอบอะไรเอ่ย หนึ่งห้า สวย โอเคครับหนึ่งห้า หนึ่งหกเจ็ดหกครับ <laughs> ครับประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับงั้นก็พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับ เจ็ดหนึ่งห้าแป๊บแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง ห้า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  ผมดูแป๊บนึงนะครับสักครู่ ทุกอย่างคิดสดครับคิดสดอาจจะมี หลายใจหน่อย <laughs> โอเคครับ <laughs> ไม่เอาแปดละ <laughs> ไม่เอาแปดละ ห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ด ไม่เอาแปดละแป๊บนึงแป๊บนึงครับ ห้าเจ็ดหนึ่ง โอเคครับร้อยมัดหนึ่งครับ นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ